สวัสดีครับ แพนท้อมยังไปไหนไม่ได้นะครับ เจ้าของรถเปลี่ยนใจแล้วเอาทำให้มันดีนะครับ เร่งไม่ออก ขี่ได้ประมาณ 20 เสียงดังกราวเลยนะครับพอมาถอด วิเคราะห์โลก ยังไม่ถอดก็วิเคราะห์ว่า แคมชาร์ปหรือเพลาลูกเบี้ยวนะครับ ตัวบนนี้ <coughs> สึกหรอ ถ้าคันนี้สึกหรอแพนท้อมคันอื่นก็น่าจะสึกหรอ เหมือนกันนะครับ เครื่องยนต์4จังหวะสูบเดียวสูบตั้งเลยนะครับไม่ใช่ก้านกระทุ้งนะครับ ใช้โซ่ราวลิ้น นะครับ คลิปนี้อย่างน้อยๆก็จะเห็น แบบอย่างนะครับ มาร์ค ปัญหา นะครับ ด้วยการออกแบบที่ เพื่อความสวยงามนะครับ ทำให้ถอด ฝาครอบวาล์วนี้นะครับไม่ได้ชน แล้วก็มีอุปกรณ์อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับอยู่ช่วงนี้ เดี๋ยว พอถอดออกมาก็ เป็นอย่างที่ คาดการณ์นะครับ อันนี้ผมตั้ง mark ไว้ที่ ในการตั้งวาล์วนะครับ ลูกสูบขึ้นสุดนะครับ mark T ตรงเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ mark เฟืองโซ่ราวลิ้นจะต้องอยู่ขนาน ระนาบกับ ฝาครอบวาล์วตัวนี้นะครับเป็นเส้นตรงแบบนี้ mark T ตรงตัวนี้ตรงแบบนี้นะครับ ถึงจะตั้งวาล์วได้ พอมาจับดูวาล์ว ห่างประมาณนี้นะครับทั้งไอดีไอเสีย นั่นแสดงว่า สมมติฐานเป็นจริงนะครับ แคมสึกมากนะครับ ดู mark ก่อนนะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูว่าแคมสึกจริงไหมนะครับ mark T เป็นยังไงนะครับ การหมุนใช้บล็อก เบอร์14นะครับ14มิล หมุนดู mark ตรงนี้อย่างเดียวก็ได้นะครับเพราะว่าแคมมันสึก หมุนให้ mark T มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับ เดี๋ยวไปใช้ส่อง สะท้อนแสง นี่คือตัว T นะครับอยู่ด้านบน ชัดเจนไหมครับ เดี๋ยวหมุนใหม่หมุนก่อนจะถึง mark T ก็จะเป็น mark ตั้งไฟนะครับ mark F ซึ่งไม่เกี่ยวกับเรานะครับเป็นการ ใช้ timing light จับนะครับ จากโรงงาน เอาละครับใช้ไฟฉายส่องมือหนึ่งถือกล้องนะครับ เดี๋ยวผมหมุนใหม่นะครับ เครื่องยนต์หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ หากล้อแม่เหล็กอยู่ด้านซ้ายนะครับหันหน้าตามรถไม่เหมือนรถสายพานนะครับบางรุ่นแม่เหล็กอยู่ข้างขวาก็ต้องหมุนให้ถูกทางนะครับ หมุนไปแล้วนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับก็จะเริ่มเห็นหมายเลข อะไร หมายเลข part หรือหมายเลขอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้จักนะครับ หมุนไปจะต้องเจอแท็บที่จะไปตัดกับ pulser coil ก่อนนะครับ เจอแท็บแล้วนะครับ แถบที่จะตัดผ่าน pulser coil นะครับ เมื่อเลยจากแท็บก็จะเริ่มมี mark นะครับ mark 2ขีดแรกก็คืออะไรครับ นี่ mark อะไรครับ mark F นะครับ mark F มีขีดเดียวนะครับ ต่อจาก F ก็คือ mark T นะครับ ก็คือไว้ตรงกลางรูเลยแบบนี้ เป็นอันว่าลูกสูบขึ้นสุดนะครับแล้วมาดู mark ที่เฟืองโซ่ราวลิ้น ก็อยู่ใน ระนาบนี้นะครับระนาบขนานกับ การ machine ฝาครอบวาล์วนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ2ขีด ซ้ายขวา ถึงตรงนี้ เราจะถอดนะครับ ถอด camshaft มาเปลี่ยนนะครับก็ใช้บล็อก ถอดเฟืองโซ่ราวลิ้นแล้วหาเชือกมาเตรียมนะครับเตรียม มีตัวตั้งโซ่อย่างนี้นะครับ การออกแบบค่อนข้างจะ เกะกะนะครับ ติด มอเตอร์สตาร์ทนะครับ จะทำยังไงนะครับก็คือ เมื่อถอด เฟืองโซ่ล้อลิ้นออกแล้วนะครับเพื่อจะเอาแคม ออกมา ไปเป็นตัวอย่างหรือ เปลี่ยนตัวใหม่นะครับ พอจะใส่อีกรอบนี้ใส่ไม่ได้ต้องมา เดี๋ยวหาวิธีนะครับตัวนี้อาจจะไม่ต้องถอดต้องแย่เครื่องมือพิเศษ ดัดแปลงนะครับหดก่อนนะครับ ตัวตั้งโซ่ล้อลิ้นอัตโนมัติ เพื่อไม่ให้ ถอดเยอะเกินไปนะครับ แม้แต่ตัวนี้ก็ถอดแค่ ชนนะครับชนก่อน เมื่อมันชนเอาออกไม่ได้ก็จะวางไว้แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เอามือลูบดูแคมก็สึกจริงๆนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดูว่าสึกขนาดไหนนะครับทำให้เครื่องยนต์ไม่มีแรงนะครับ ครับเทคนิคผมก็ใช้บล็อกไฟฟ้านะครับ ใช้ตัวทีจับ ล้อแม่เหล็กข้างล่างไว้นะครับโดยให้ไม่ให้มาร์กไปไหนนะครับใช้บล็อกไฟฟ้าถอดนะครับ ถอดออกเลยแล้วก็คาไว้อย่างนี้เลยไม่ต้องไปย้ายนะครับ ไม่ต้องไป เอาเฟืองออกมานะครับ แล้วก็จะได้แคมออกมาแบบนี้นะครับดู ร่องรอยการสึกนะครับ เห็นไหมครับ รับรองไม่มีแรงแน่นอนนะครับ ลูกแคมสึกเกิดจากอะไรนะครับ เกิดจากการผลิตนะครับหรือเปล่านะครับโลหะที่มาทำความแข็งไม่พอนะครับหรือ น้ำมันเครื่องแห้งนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งคลานละครั้งหนึ่งน้ำมันเครื่องเคยแห้งแล้วก็ เสียดสี นะครับ ไม่ใช่บอล กระเดื่องเป็นแบบหน้าสัมผัสธรรมดานะครับก็ตอนประกอบของใหม่ก็ลองต้องชโลมน้ำมันเครื่องเลยก่อนนะครับเพราะว่า ลักษณะเครื่องยนต์เป็นแนวตั้งแบบนี้การฉีดน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงนี่ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ชนะแรงดึงดูดของโลก นะครับอาจจะลำบากในการฉีดน้ำมันขึ้นมาเลี้ยงทำให้ ทั้งที่การออกแบบมีอ่าง น้ำมันนะครับ ก็ยังไม่พอหรือเกิดจาก ผมคิดว่า ถ้าคันนี้เป็นคันอื่นก็เหมือนกันนะครับเอาคลิปนี้ไปเป็น แนวทางนะครับดูคลิป แคมตัวนี้เช็คราคาดูแล้วค่อนข้างสูง แล้วก็เป็นของเทียมด้วยนะครับ ราคาเกือบ ราคา 1,000 บาทเลยนะครับหลักพันนะครับ แต่ว่าเคยเห็นบางท่านนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เชื่อมพอก ยังอุตส่าห์เชื่อมพอกแคมนะครับ แล้วก็มีเครื่องเจียร์ นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ผมว่าแคมที่ซื้อมาก็คือลูกปืนไม่รวมนะครับ ลูกปืนต่างหากนะครับ เราต้องถือไปแล้วก็ ใช้ไฮดรอลิกอัดออกครับ ตีลูกปืนเป็นแผล เดี๋ยวมาแตกทีหลังอีก หรือซื้อลูกปืนใหม่นะครับ แล้วก็ต้องเก็บ part ไว้ให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ ปัญหาของช่างก็อย่างนี้นะครับ บางทีความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับ อย่างนี้ไม่มีแรงแน่นอนเสียงดังกราวนะครับ เดี๋ยวมันหล่นเข้าไปเราก็ใช้อะไรขัดไว้หน่อย ใช้เชือกมัดไว้หน่อยก็ได้นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ไม่เคลื่อนนะครับ เวลาประกอบคืนจะได้ง่ายนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางสำหรับแฟนคลับนะครับ บุคคลทั่วไปนักเรียนนักศึกษานะครับแพนท้อม200นะครับ ดูตรงไหน200ก็คือ CC เขา197 CC นะครับ ตัวนี้ปิดฝา ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวฝุ่นเข้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์นะครับ ก็จะมีแบ่งปันอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ สลับกับไฟฟ้านะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ